สวัสดีครับพี่น้องครับ <coughs> วันนี้ก็พาพี่น้องมา เก็บเห็ดคือเก่าครับ อยู่ที่ป่าคำเขื่อนแก้วครับพี่น้อง ป่าเก่าหม่องเก่าหม่องเดิมที่เคยเก็บนี่แหละครับ หมู่บ้านก็มานะครับ แต่ว่าเป็นตาเสียดายเสียดายครับพี่น้องเอา เก็บเห็ดได้ กระตาเครื่องครับหมู่บ้านนี่ แต่ว่าไปโหลดคลิปแล้วปรากฏว่าคลิปบ่เดินเลยครับ เดินไปได้แค่ประมาณ ห้าหรือหกนาทีนะครับก็หยุดเดินนะครับพี่น้อง ผมยัง ยังโหลดกลับขึ้นมาบ่ทันได้อยู่ครับ ยังโหลดคลิปนั้นขึ้นมาบ่ทันได้อยู่เดี๋ยวกลับกลับเมื่อบ้านเมื่อแลงนี่แหละครับสิลองโหลดกลับขึ้นมาใหม่นะครับ ลองโหลดกลับขึ้นมาเบิ่งหามันได้นะครับ เพราะว่า เอ่อเมื่อมันมันมันเปิดไปได้ห้านาทีแล้วมัน มันสิหยุดนะครับผมก็แต่ว่าบังเอิญว่าผมนั่นไปลบช็อตต่างๆนั่นลบลบออกในถังขยะเลยนะครับ พอผมโหลดกลับขึ้นมาใหม่ เอามา ตัดต่อใหม่มันก็กลายเป็นมืดนะครับ เดี๋ยวหาวิธี ตัดต่อมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นตาเสียดายครับเมื่อขึ้นขึ้นว่านนะครับ เห็ดได้หลายครับพี่น้อง จังว่ามื้อนี้สิมาลองเก็บมึงอีกนะครับ อยู่ป่าหม่องเก่านี่แหละอำเภอคำเขื่อนแก้วนะครับ ไปครับพี่น้องครับไปชมมึงไหมครับ ครับพี่น้องดอกแรกแหกมันครับ พ่อเจ้าของเขาก่อนครับ
ค่ะ
ครับพี่น้อง เห็ดโครงการคนละครึ่งครับพี่น้อง ครับ
อันนี้เห็ดกอ
เห็ดกอหมด อืม
อันนี้เห็ดไข่
หน้าตาคล้ายๆกันแล้วครับพี่น้อง
โอเค เห็ดไข่ ไข่ดอกนี้มันเป็นโครงการ คอยเล่มเหรอพี่น้องเอ้ยเห็ด หนาแรง
ครับงามๆเลยครับดอกนี้ เดี๋ยวนะครับพี่น้อง เปิดใบไม้ออกให้พี่น้องเห็นน้ำก่อน ครับ ดอกหนึงอยู่ทางพุ่นครับพี่น้อง พูนพุ่นครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ อันนี้ก็งามๆเลยครับ สองดอกครับ ไปครับพี่น้องชมต่อครับ ครับไม่ปีกเห็นครับ ก็นะ
ได้หนึ่งแล้ว
ครับพี่น้อง ดอกบางใหญ่นะครับ
ลมทาแล้วปึ๊บอืมโอ้แข็งดีค่ะพี่น้อง ดอกมันง่ายเลย
ครับ
โอ้หอม
พออีกดอกนึงแล้วครับ ครับผม งามๆครับพี่น้อง ไปครับพี่น้องชมต่อครับ ครับพี่น้องดอกนึง ตั้งโจโก้จุพุ่นครับ น้องเห็นบ่ครับ งามเลยครับพี่น้อง สวยๆนะครับ ดอกนี้สมบูรณ์แบบครับพี่น้อง พอแล้วครับ ตั้งโจโกะอยู่ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง นะครับ ดอกสวยๆเลย พี่น้องเลย ดอกงามเลยครับ งามบ่ครับพี่น้อง นี่ปิกเห็นเห็ดกอก็เห็ดไข่ครับ อันนี้
อืม
เห็ดกอครับ
โอ้ยโอ้ยคนกินแล้วแต่ว่าแข็งจะแดเลยค่ะ
แต่ว่ายังดีๆอยู่เนาะ
อืม
ใส่เห็ดไข่โอ้ผลเห็ดไข่ครับพี่น้อง
ให้หน่อย
เห็ดไข่น้อยครับ ครับ
สวยมันงาม
ครับพี่น้องชมต่อครับ ครับไปปีกพ่อ สองดอกครับ ดอกนึงอยู่นี่ครับ อืมดอกนี่ไหมงามเลย บานเปิ่งเสิงเลยครับพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอถ่ายรูปมันนะ
ไม่นั่งเปิ่งเสิงเลยครับนี่ ครับ อีกดอกนึงครับทับทางคุณครับ เดี๋ยวนะครับ พ่ออีกดอกนึงบ่ ดอกนี้ก่อน กำลังขึ้นครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งดอกนั้น
เดี๋ยวเห็นตะไก่ก็สิแม่นที่บ่เด้
เดี๋ยวเห็นตะไก่จักสิแมนบ่แมนเด้โอ้แมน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  อย่างงามเลย ปื๊ดดอกนี้งามเลยอย่าเคลียร์แห้งอย่าเคลียร์แห้ง นะครับพี่น้อง งามครับ งามสวยๆเลย ครับพี่น้องชมต่อครับ ครับ ดอกนึงครับ จุ่มจุ่ม ใช้ดอกนึง
แม่นบ่
ไป ย่างไปเบิ่ง นี่มันเห็ดปวก บ่แม่นบ่ แม่นติ แม่นก็ตามไปครับพี่น้อง ตามไปชม ครับ ครับ ชมต่อครับพี่น้อง มื้อนี้แม่ปิ๊กตาดีเลยครับพ่อดู
สายงานน่ะเนาะ
สายมันครับมื้อนี้แม่ปิ๊ก ครับผม ชมต่อครับพี่น้อง สองดอกครับพี่น้อง นี่แต่ดอกงามๆเลยครับ ครับ หนึ่งดอก สองดอกครับ นี่เด้อครับ ครับ สมบูรณ์แบบครับ นี่ครับดอกนึง ดอกนี้ก็สมบูรณ์แบบครับ ครับพี่น้องชมต่อครับ พี่น้องดอกนี่ไหม เปิงเซิงเลยครับพี่น้อง
<coughs> ย่างไก่ก็ได้อยู่
แม่นางเปิงเซิงไม่ปีกยางไก่มาเหนียวหันครับบ่เห็นไหมครับ นี่มันว่าเห็ดไผ่เห็ดมันครับเอาไม่ปีกเก็บ
อืมสวยงามค่ะ
สวยงามเลย ครับผม ครับ เดี๋ยวครับพี่น้อง พูนดอกตูมสองดอกทางผลไม่เปียกเข็งครับ ดอกตูมครับ งามๆเลยครับพี่น้อง ยังก็มีอีกดอกตูมบ่ โอ้งามเลยครับพี่น้องดอก
โอ้ดอกบานดอกนึงโอ
ดอก้บานก็มี โอ้แจ็คพอตครับแจ็คพอตแตกแจ็คพอตแตก พี่น้อง ดอกตูมดอกนี้งามครับ
ของแถมเกือบเหยียบ
อืมเกิดมันเหยียบครับ อ่าครับพี่น้องชมต่อครับ ไม่ปีกพลอยแล้วครับ บานเปิงเซิงเลยพันวะ ครับพี่น้อง อย่างงามเลยครับดอก
งานเพิ่นก็หาอยู่เพิ่นก็ปล่อยบานอยู่
ครับ งามครับพี่น้องงาม ครับพี่น้อง กำลังนอนตะแคงแล้วครับ นอนตะแคงรอแล้ว เหมือนสิไปทั้งเขาหรอบ่ โอ้เพิ่นถือกัดครับเพิ่นก็เลยนอนตะแคง ถือกัดโค่นครับ แต่ว่าดอกมันยังได้ดีครับ อ่าครับโอเคครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องอีกดอกนึงครับ ดอกนี่ก็สิมี ห้อยกัดห้อยเล่มในยังไงนะครับ แต่ว่าก็ยังสวยๆอยู่ มันเปียกพอสี่ดอกครับพี่น้อง อย่าเฝ้าเลย นี่ครับ
สีดอกงาม
ครับสี่ดอกงามๆเลยครับ ไปครับพี่น้องชมต่อครับ ไก่สีคำเลยเด้อครับ ผู้ครับพี่น้องไม่ปิกพ่อครับ ดอกบางใหญ่นึงครับ ตรงนั้นล่ะ
โอ้ย
ลมช่วย อือ
อืมอืม
ดอกบักใหญ่นึง
รอ
งามเป็นงามครับพี่น้อง
รอตรงฝนเหรอจ๊ะ
ปานเห็ดตรงฝน ครับกำลังจุ่มๆครับ สองดอกครับ บัวตุ่มบัวบานพี่น้องเอ้ยอยู่น้ำกัน สวยๆเลยครับ ไปครับพี่น้องชมต่อครับ นี่ครับพี่น้อง ไม่ปิดเห็นสี่ดอกเลยครับ อืม ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย ครับ หนึ่งครับ สอง สามครับ ดอกที่สี่ครับ ครับ บรรยากาศเริ่ม มืดครึ้มขึ้นมาจังหน่อยเด้อครับพี่น้อง จังหน่อยก็สิได้ใส่ไฟโคมแล้วผมก็ได้แต่ว่าไม่ปิกใส่แล้ว ดอกนี้ยางงามเลยครับพี่น้อง อืม ดอกใหญ่ครับ ครับพี่น้อง
เห็ดกอกับเห็ดไข่อยู่นำกันค่ะพี่น้อง
กอกับไข่ครับ ดอกคุณเห็ดไข่ ไปกันนะเก็บข้าวเดียวมึงกันนะ ไก่เต็มตาแล้วครับพี่น้อง
ชั่วโมงหนึ่งบ่
อ่าประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละครับ ก็ยอมรับอย่างหนึ่งว่าเห็ดห่างจักหน่อยเด้อครับพี่น้อง เห็ดเริ่มห่างครับ มืดแล้วเด้อพี่น้อง อ๋อ พี่น้องงามเลยครับ กอแดงครับ
อืม
เห็ดมื้อนี้ห่างคักเนาะ
ห่างห่างห่าง
ห่างแทบสิบ่บ่มีเลยล่ะครับมีมีอยู่แต่ว่าห่างอีหลีครับพี่น้อง
ห่างจนเมื่อยย่าง
เมื่อยย่างครับ โลละดอกครับพี่น้องเอ้ย โลละดอกดอกละโล บ่แม่นน้ำหนักนะครับ ระยะทาง <laughs> ระยะทาง
ดอกนึง
ย่างกิโลหนึ่งพอดอกหนึ่งครับ
เขาบ่ลองหาขึ้นไป
โอ้ยพี่น้องเบิ่งสภาพนะนะ
เอาได้เอาได
แต่ละดอก
้
ครับพี่น้อง
เอากับปาดมันดอกตัวดอก
ขาพันเน่าแล้วแต่ว่าดอกยังดีๆ
ดอกคนยังแข็งแข็ง
เห็ดเผิ่งหวานครับพี่น้อง
ออกเป็นมือแล้วค่ะพี่น้อง
ออกเป็นหมูแล้วครับ จะดอกงามๆครับ ครับผม นะครับมืดแล้วเด้อครับพี่น้อง มืดคักแล้วบัดนี้ ต่อครับพี่น้อง ดอกเละแล้วล่ะครับ เน่าแล้ว ครับพี่น้อง ยินนำกันสองดอก
ตะลิตนศาสตร์
<laughs> แต่มันคนก็อดข้าวอดน้ำหลายมื้อแล้วครับเนี่ย
อืม ไม่เห็นมันก็คือไม่เห็น
งามอยู่แล้วตอนนี้
อืม
ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง แม่กับลูกอยู่นำกัน
อ๋อ โอ้ถือโอ้เจ้าของเพิ่น
อืมเขากินแล้ว
อืม แบ่งกันแบ่งกัน
เห็ดไข่โพ่นครับพี่น้อง อืมงามๆครับ อยู่ใกล้ๆโพ่นเลยครับ นี่ก็งามครับพี่น้อง อืม อุ๊ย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 น้ำน้ำน้ำ ไข่ดอกงามๆครับ เห็ดไข่ครับ เจ้าของเขาเจะก็กินอยู่นะครับ
ขอขอ ขอ
โอ้บ่ยอมหนีเลยวะ
<laughs> กอด
เออ
โอ้
กวาดไปเนียนเลย
ขอขอขอ หากินไม้ซาน้ำปลาบ่จักอืดดอก
กวาดเนียนนะครับ <laughs> บ่ยอมวางเลย ครับพี่น้อง นี่ปีกพอสองดอกครับ ดอกนึงครับ พี่น้อง เนี่ยเสร็จแล้วอีกดอกนึงมันกันนะ
นี่
ใบตองปกไป โอ้นี่ครับ ปกดีปันได้ก็เห็นครับขันกลางคืนมัน ไฟมันอันนั้นส่อง ดอกหนึ่งงามครับพี่น้อง จุ่มครับ จุ่มงามๆเลยครับ เห็นไหมครับ จุ่มหนึ่งครับ พวกพี่น้องจุ่มหนึ่ง ผมครับ ขาวขาว ครับ สองจุ่มครับอยู่น้ำกัน พี่น้องสามดอกครับพี่น้อง ปึ๊บ นี่ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง ส่วนครับพี่น้องดอกที่สาม งามๆเลยครับ สามจุ่มครับพี่น้องอยู่น้ำกัน จุ่มหนึ่งครับ จุ่มสอง นะครับ
หมดกัด
จุ่มสามครับ ดอกนี้งามเลยพี่น้อง ที่เป็นจีอยู่กับมี่ครับ แต่ว่าเบาครับพี่น้อง ดอกนี้ก็งามครับพี่น้อง สวยๆสุดๆเลย โอ้ยพี่น้องสามจุ่มเลยครับพี่น้องอยู่น้ำกันเอาเก็บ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 
<laughs>
ครับงามเลยครับ สามจุ่มครับ งามครับพี่น้อง สวยๆ ครับ ป่าเห็ดเฮายังคึกคักคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ยังคึกคักอยู่เหมือนเดิมครับ
เอากระเป๋ามา
ครับ
เอากระเป๋า
ยังคึก
เดี๋ยวเท่าไรสิบบาท
ป่าเห็ดกูจานเฮายังคึกคักคือเก่าครับพี่น้อง ว่ามันสิบ่มีเห็ดครับ ว่ามันสิบ่มีพี่น้องมีคือเก่าครับ แม่ค้าก็มาคือเก่าครับ <laughs>
เจ้าเลยไหมค่ะ
เบิ่งครับพี่น้อง
ไปหาหมอ
หมานเหมียนเดิมครับหมานเหมียนเดิมแม่หมานบ่แม่
ว่าได้แกงอยู่
เจอกันนะครับโอ้ยหมานเหมียนเดิมครับ ไหนครับ
หลายครับ
โอ้ยเมื่อเจ้ามาแต่ยังตลาดบ่
หมอมาตะกะนวล
มาตะกะนวลบ่โอ้ยพี่น้องมาตะกะ
พี่มาไทยเอาพี่เอาไรของข่อยพี่มาไทยเอาแน่ข่อยสะออน
พี่น้องมาตะกะนวลเด้อครับครับ
ไทยหนานั่นได้ไหมล่ะเนาะ
ว่า นาแลปณิไทยไปยัง
ครับหันหน้ามาหลดไหม
เออกับไทยหนานั่นตัว
ช่องช่องจานโด่งผ้ารอเด้อครับ กดติดตามให้หน่อยเด้อครับเด้อจานโด่งพาเลาะครับ ครับเบิ่งครับพี่น้องผมลังไหลมา <laughs> ยังลังไหลมาบ่ขาดสายครับพี่น้องผมว่ามันสิบ่มีคนมานะครับนี่มาคือเก่าเด้อครับพี่น้องป่าเห็ดกูจานเฮาพูนครับแม่แม่ค้าขายเห็ดก็ขายคือเก่าล่ะครับพูน เบิ่งครับผม
ขายเห็ดค่ะ
แม่ค้าขายเห็ด
อยากอาย
พูนครับเบิ่งครับอย่าเข้าใจว่ากูจานบ่มีเห็ดนะครับพี่น้องมีเหมือนเดิมครับนะครับอันนี้แม่ค้าก็ขายเบิดมือเบิดขึ้นนะครับ
งามๆค่ะ
พี่น้องมาแต่ไสเนาะครับ มาแต่กูจะ <laughs> บ้านใดเนาะขะน้อยอู้มันจะเสียบใส่กินน้ำเนี้ย
มามา
มาแต่บ้านน้องฟ้านาโพบ่
มาจ้า
บ้านไหน
แปะแปะแม่แม่กันละ
บ้านไหนฮะผมอยู่เสรภูมิได้นี่
อืมอยู่ทาสีดาเมีย
โอ้บรรทาสีดาผมเคยไปอยู่หันอยู่เคยผมเคยไปอยู่ทาสีดาอยู่เด้
จ้าเจ้าป้าสมบัติเจ้าจังมา
บ่ได้ป่าครับผมไปอยู่ในถ้ำครับ <laughs> ครับบ้านหัวคู่บ้านลุงโรดเพชรทองไส้ไหมครับบึงเกียนั่นแหละครับพี่น้องบรรทาสีดาครับมาจากหนองพอกนะครับบ้านบ้านน้องผานาโพมันเมื่อหรอบ่ฮะครับมันกระตาเพิ่นก่อนครับกำลังมากครับบ่ท่านมีเหตุครับสอดแจ้งว่ามันเนี่ยกะว่า
เห็นมีก็อยู่
เห็นนี่ส่งทางนี้นะครับเห็นกำลังออกตะมอตะแม่เห็นกำลังออก
ซื้อหาโมงแรงยังจะกลับ
โอ้
ดงไหนเขาเจ้าส่วนใหญ่เขาเจ้าได้จากดงใด
ผมครับพี่น้องคึกคักเหมือนเดิมครับโอ้ยพี่น้องอยู่ในในครับผมผมพ่อแล้วล่ะครับผมเต็มตาแล้วผมสือเมื่อบัดนี้พี่น้องผู้กำลังมากกับมี่ครับครับกำลังลงรถกับมี่ครับครับพี่น้องไปสำรวจกระตากันครับเมื่อก้นบานนี้คุณเราไปสำรวจกระตากันอยู่บ้านเด้อครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง
ถ้าสันถามผู้ไทยจะไปดูติ
อันนี้คือผลงานสำหรับคืนนี้เด้อครับพี่น้อง เต็มตาพอดีแล้วครับ มองกะแต่กะบ่สวดนะครับ พอดีพอดีเลยมื้อนี้ ได้หน่อยก็เมื่อวานจักหน่อยครับพี่น้อง
บอกพ่อแม่นะครับ
แต่ว่าก็เมื่อยเมื่อย
<laughs> อยู่บ้านนี้
เพราะว่าเห็ดก็ห่างแหน่จักหน่อยก็เมื่อวานนี่อยู่ครับ อ่าพิกัดกับกูจานเฮาคือเก่าหน่อยครับพี่น้อง
เออ
อ่าสำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจานโด่งพาเลาะในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานในคลิปใหม่ๆครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ค้าก็มาขายตะมุงเก่าล่ะ
เบิ่งแม่ค้าครับพุ่น คือเก่าครับ <laughs> มองเดิมนะครับพุ่นแม่ค้าครับ
เออ นี่ล่ะแม่ค้าคนสวยนี่ล่ะจ้า
ครับแม่ค้าคนสวยคือเก่าครับแม่ปีกกับมานั่งกันครับ แม่ก่อนครับแม่ปีก
สวัสดีค่ะ
ครับครับครับลาไปก่อนแม่
แม่นาง
เออ
ไปคนมาไหม
ครับครับพ่อกันไหมครับ
มือนมาอีกมือนมาอีก อื่นไปเขาของกัน